แชมป์จัดไป เสียใจอะ เสียใจมาก เพราะว่าอุตส่าห์ปลื้ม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  ชนะ ทีมอันดับสองในยุโรปอย่างดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงยิ่งกว่าอันดับในไทยลีกของ บี จี ก็คือความใจร้อนของ เอฟ ซี ครับ คือปกติเนี่ยที่นั่งของแฟนบอลเนี่ยเวลาดูถ่ายทอดสดสมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายข้างบนนะฮะ ซึ่งซีซั่นนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนมีการปรับ ฝั่ง กองเชียร์ทีมเยือนให้มาอยู่ฝั่งซ้ายเหมือนกันแต่เป็นข้างล่างนะครับ ซึ่งก็ทำให้มีที่ว่างระหว่างแฟนเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือนมากขึ้น เพราะปีนี้สนามของ บี จี ก็ใหญ่ขึ้น แต่นัดที่เจอระยองเนี่ยฮะดูช็อตนี้ที่ บี จี เสียประตู หลายคนอาจจะไม่เห็นนะฮะ แต่ว่าคนช่างสังเกตจะเห็นว่าฝันร้ายคล้ายยุโรปได้มาแล้ว แม้จะมีพื้นที่กั้นมหาศาลเหมือนมี เอฟ ซี บี จี บางคน ไม่พอใจพยายามจะไม่รู้จะวิ่งไปบวกกับฝั่งตรงข้าม หรือว่าจะวิ่งมา ต่อว่านักเตะที่ยิงประตูทีมที่ตัวเองรัก โชคดีจำนวนแฟนบอลที่หัวร้อนมีไม่เยอะ แล้วก็รปภ.สามารถจะคุมสถานการณ์ไว้ได้นะฮะ นี่ขนาดกั้นไว้ห่างมากนะฮะ คืออย่างตอนที่แชมป์เนี่ยได้ไปชมเกมแชมเปี้ยนส์ลีกที่อิตาเลียเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบให้ดูสองจอแล้วกัน ซ้ายก็คือของไทย ส่วนขวาก็คือของยุโรปนะฮะ จะเห็นว่าของไทยเนี่ย มีพื้นที่ว่างเยอะกว่า ซึ่งอดคิดไม่ได้เลยว่าถ้าเกิดแหมมันใกล้เหมือนอย่างยุโรปทางจอขวาเนี่ย มันจะเกิดอะไรและทำไมบอลไทยมันต้องรุนแรงแค้นกันขนาดนี้ นี่ก็เป็นการพิสูจน์นะฮะว่าการดูบอลเยอะกับการดูบอลเป็นเนี่ยต่างกันจริงๆ ซึ่งนัดล่าสุดนี่หนักกว่าเดิมอีกฮะ คือ บี จี เนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจบอันดับที่สี่ เริ่มฤดูกาลสุดสตรองชนะดอร์ทมุนด์ไปถึง สี่ศูนย์ แล้วก็ที่น่าตกใจก็คือตอนนี้เนี่ยบอลไทยเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้แล้วนะฮะในบางมุม คือการเสริมทัพฮะตอนนี้ จำนวนเราไม่แพ้ใครครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูแล้วกันว่าแชมป์ในยุโรปเนี่ย ในทีมหนึ่ง เขามีนักเตะกี่คนเรอัลมาดริดแชมป์จากสเปนเนี่ยมีอยู่ ยี่สิบสอง คน แมนซิตี้จากอังกฤษ ยี่สิบสี่ สองแชมป์ดินแดนสปาเกตตี้แล้วก็น้ำหอม อินเตอร์ กับปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยมีนักบอล ยี่สิบห้า คน แล้วก็แชมป์จากเยอรมนีบาเยิร์นเนี่ยมี ยี่สิบหก นะฮะ แต่ บี จี